ครับวันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ น้ำสมุนไพรน้ำกระท่อมนะครับ นี่เลยใส่เข้าไปครับ มีหม้อเบอร์ 28 นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับถ่ายซูมนี้เลยฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม หม้อเบอร์ 28ครับใส่น้ำในระดับนี้นะครับ อันนี้เราก็ล้างแล้วนะฮะรอบหนึ่งแต่นี้เราก็ด้วยความสะอาดนะฮะก็ล้างอีกรอบหนึ่งนะฮะเป็นใบ ล้างน้ำผ่านเลยฮะเป็นใบนะฮะ แล้วก็โยนเข้าไปแล้วเราก็จะขยี้นะฮะ สูตรนี้จะขยี้นะฮะการขยี้นี่จะเพิ่มความเข้มข้น ฮะเอาสารที่อยู่ในใบนะฮะ อยู่ในก้านเขาออกมานะครับ
ให้เขาขยี้เสร็จก่อน
นี่ครับท่านผู้ชมก็ ถามว่าถ้าจะถามนะครับว่าจำนวนกี่ใบฮะเราจะไม่ฟิกนะครับเพราะเราทำทานเองนะครับเราจะเอาสรรพคุณ นะฮะทางยาของใบกระท่อมนะครับสรรพคุณ นะฮะอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเอากี่ใบ อยากเข้มข้นก็ หลายใบหน่อยนะฮะแต่นี่ของผมก็ขีดหนึ่ง นะครับ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมจำกัดนะครับ สร้างกฎเกณฑ์อะไรมากมายว่าต้องกี่ใบ นะฮะ แต่ของผมนี่ชั่งเป็นขีดเลยก็เกือบขีดหนึ่งอะนะฮะก็ตีเป็นสักขีดหนึ่งเลยเนี่ยแล้วก็ขยี้อย่างนี้ฮะ นี่ฮะเสร็จแล้วเราก็จะต้มนะฮะต้มแล้วก็กรองมา นี่ฮะ ขยี้นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชม ขยี้เลยนะครับ
ยาเย็นยาเย็นเหมือนใบ
ให้มีสรรพคุณทางยาเขาออกมานะฮะความเข้มข้น ของ ตัวสรรพคุณยาเขาจะได้ออกมาเต็มที่นะครับ ทานแล้วจะทำให้เรานี่ หลับ ดีนะครับทางนี้ผมก็ทานเพื่อในการพักผ่อน นะฮะการหลับนอนยาวนะฮะหลับลึกเลยนะครับ ตื่นมานี่ก็กระปี้กระเป๋านะฮะไม่เพลียนะครับ ทานทำเพื่อทานเป็นยานะครับเป็นโอสถ ขยี้ฮะเห็นไหมขยี้ขยำขยำเลยฮะ ดูน้ำเขาครับละมุนเลยฮะ นี่เป็นไงฮะ
น้ำมันน้อยไป
นี้เราก็ตั้งไฟเลยครับ จากขยี้เสร็จนะท่านผู้ชมดูฮะ ดูเห็นไหมฮะนี่ขยี้อย่างนี้ฮะ ท่านผู้ชมก็สามารถขยี้ให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะจุดไคลแม็กซ์นะฮะเราก็จะใส่ บ๊วยนะครับ ใส่บ๊วยเข้าไปนี่ฮะของเพิ่มความรสชาติความเค็ม นะฮะนิดๆหน่อยหนึ่งนะฮะเพิ่มใส่เข้าไป นะฮะ ใส่เข้าไปตามจำนวนที่ท่านผู้ชมชอบเลย นะฮะ นี่ใส่เข้าไปฮะ ของเรานี่ใส่อยู่ประมาณ กี่หน่วย16นะฮะ16ผลนะฮะ16นะฮะ
16 เมตร
16เม็ดนะฮะผลของ
แขน
บ๊วยนะฮะ16เม็ดนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพิ่มความ
เค็ม
เค็ม นะครับ
พอเรากินชา
ฮะ เราทำเป็นชานะฮะทำเป็นสมุนไพรนะครับ
ไม่ได้เป็นยา
ไม่ได้ใส่สาร ต้องห้ามที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรนี้ท่านผู้ชมสามารถไป ประยุกต์ได้นะครับนี่นะเราก็เปิดไฟ ในระดับนี้ครับปานกลางนะครับไม่แรงเกินไปนะครับในระดับปานกลางเลย นะครับ เราจะใช้ เวลาในการต้มนะฮะ 35-40 นาทีนะฮะความเข้มข้นของยานี่ โหละมุนแน่นอนครับท่านผู้ชม นะฮะหลับสนิทแน่นอนครับ นะฮะบางสูตรนะฮะหรือบางท่านนะครับ บางสูตรให้ดูจากระดับน้ำนะฮะ ให้น้ำเหลือครึ่งหนึ่ง นะฮะก็แล้วแต่สูตรนะฮะแต่ ของผมนะฮะจับเวลานะฮะ ก็ 35-40 นาที เพื่อเอาความเข้มข้นของสารเคมีดึงความเข้มข้นออกมาจากใบ สมุนไพรใบกระท่อมนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่ได้กินแล้วครับ ดูครับดูเขาละมุนเลยโอ้เดือดปับปับปับเลยฮะนี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด วาล์วถังแก๊สก่อนนะครับ ได้เวลาแล้วครับ 35-40 นาที นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ รอให้เย็นสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะกรอง นะฮะกรองให้น้ำออกแดงนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะกรองฮะเดี๋ยวรอให้มันเย็นสักพักนะครับ นะครับแล้วก็กรองนะครับกรองแล้วก็น็อกน้ำเย็นเลย
น้ำแข็ง
เนี่ยครับ นี่ก็จากกรองเสร็จแล้วก็นะฮะใส่ น้ำแข็งนะฮะ น็อกเลยน็อกเย็นเลยนะฮะ ให้มันเย็นเร็วๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมนะฮะเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวผมทำให้มันเย็นก่อนนะ ใส่น้ำแข็งไป นะครับ ให้เขาเย็นอย่างรวดเร็วฮะการน็อกน้ำเย็น นะครับ น้ำแข็งเรา นะครับใส่ไป
ไปเลย
ก็เราจะคนนะฮะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามัน เขาจะเย็นนะครับ เราก็ถึงค่อยผสม น้ำหวานนะครับ
ตามใจชอบอะแล้วแต่ใครจะกินยังไงแต่ถ้าเพื่อสุขภาพคนไหนกินขมได้กินเป็นชาอ
เข้าไป ครับ
ุ่นๆ
บางท่านก็ สามารถทานได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นชา นะครับ แต่ว่าจะมีรสชาติ ขม
เฟื่อนๆขมๆหน่อย
เฟื่อนๆขมๆนะฮะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกในการรับประทานนะฮะในการดื่มกินที่ง่ายนะฮะ เราก็จะไปผสมกับน้ำหวานนะครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆฮะคนจนมันเย็นนะครับ คนไปเลยฮะคนให้มันเย็นนะฮะ ส่วนนี้ที่เรากรองแล้วนะฮะกากเขานะฮะก็ เอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย นะครับจากเย็นปุ๊บเราก็จะใส่น้ำหวานเข้าไป นะครับ นี่เป็นชาน้ำผึ้งนะครับเป็นน้ำหวานชาน้ำผึ้งนะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ผมใส่ชา รสน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับชาเขียวนะฮะ รสน้ำผึ้งผสมมะนาวเข้าไป2ขวดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมสามารถไปทำเรารับประทานได้นะครับ รสชาติผมรับรองเลยว่ารสชาตินี้นะฮะ สูตรนี้อร่อยมากครับผมละมุนเลยแหละฮะ ฟินเลยได้ทานแล้วก็โอ้โหฟินครับ นะฮะ เราก็จะทำการ ตวงนะครับ นะแล้วก็ตวง น้ำอัดลมใส่เข้าไปในขวดชาเขียวนะครับปริมาณ2ขวดใส่อย่างละเท่ากัน นะครับ แล้วก็คนฮะ เป็นไงฮะสีสัน ละมุนเลย
ๆชน
นะครับ ผมขอ ชิมนะฮะชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ละมุน อร่อยครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมชิมแล้วอยากจะได้รสชาติที่มันเข้มข้นนะฮะหวานนะฮะหรือออกซ่านะครับ ก็สามารถเติมน้ำชานะฮะหรือน้ำอัดลมเข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวน่าจะให้ซ่าๆหน่อยนะนี่น้ำอัดลมมาเติมนิดนึง
มันไม่ซ่า
นะฮะก็จะมีรสชาติของเขานะฮะมีความเค็มหาได้จากบ๊วยนะครับมีรสชาติจากชานะครับ แล้วก็ซ่าๆนะฮะ
พอแล้วไม่ต้อง
ความหวานนิดนึงจากน้ำอัดลมและน้ำชานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็สูตรของเราวันนี้นะครับน้ำกระท่อมสูตรชาน้ำผึ้งมะนาวนะครับนะฮะท่านผู้ชมท่านใดนะฮะชอบใจนะฮะถูกใจนะครับชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ